ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่เกมอะไรครับผม แต่อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของตัวละครของผมในเกม Roblox นะครับผม โดยคลิปนี้นั่นจะเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการสร้างเซิร์ฟส่วนตัว ที่เอาไว้เล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนโดยเฉพาะนะครับผม ซึ่งไปกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ซึ่งตอนนี้นั้นผมได้เข้า map อยู่สาม map นะครับ ซึ่ง map แรกก็คือแบบ map Backpacking map ที่สอง Anime Fighting Simulator และ map ที่สาม Black Hawk นะครับผม ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงต้องเข้าถึงสาม map ด้วยล่ะ ซึ่งเหตุผลง่ายๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่าการสร้างเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยมันมันเป็นแบบไหน แต่จริงมันก็ไม่ยากหรอกครับ มาเรามาเริ่มกันเลย ก็คือมาพอเราถึงหน้านี้ปั๊บก็คือให้เรากดไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผม ซึ่งอยู่ตรงนี้ มากดเข้าไปเลยครับ ซึ่งโดยพอเราเลื่อนลงมาสักพักเราก็จะเจอนี่ครับผม map แบบส่วนตัว ซึ่งการสร้างนั้นก็คือง่ายๆครับผมแค่กดตรงนี้ครับ create เอ่ออันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่แหมแต่กดสร้างครับ ซึ่งพอมันขึ้นหน้านี้ปั๊บมันจะมันจะถามแล้วว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยจะชื่อว่าอะไร ซึ่งผมจะตั้งชื่อว่าเอ่อเกมละกันนะครับผมมา แล้วก็กดนี่ครับ get now ซึ่งอันนี้คือเราสร้างเสร็จแล้วครับ map ส่วนตัวของเรา ซึ่ง ถามว่าจะทำไงต่อ ก็มันจะให้เลือกนะครับว่าจะให้ไปตั้งค่าเกี่ยวกับแบบส่วนตัว หรือว่ายังไม่ต้องไปตั้งค่าตอนนี้ ซึ่งผมกดเข้าตั้งค่านะครับผม ไปกดเข้าไป ชึบ ซึ่งพอเรากดมามายังหน้าตั้งค่าของเซิร์ฟส่วนตัวแล้ว มันจะมีอะไรบ้าง มาดูกันทีละขั้นตอนนะครับผม ไม่ใช่ขั้นตอนสิ มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง แหม ขั้นตอนเร็วจัง ซึ่งอันแรกที่ผมเอ่อชี้อยู่นี้ก็คือเป็นเหมือนการเปิด เหมือนเปิดระบบที่ไม่ให้คนอื่นเข้ามา ซึ่งคนที่จะเข้ามาใน map ส่วนตัวของเราได้ต้องเป็นคนที่มีลิงก์เท่านั้น ถึงจะสามารถเข้ามาได้ ซึ่งเราตอนนี้เราได้เปิด เปิดแบบเปิดไม่ให้ใครเข้ามานะครับผม ส่วนที่สองก็คือเพื่อน อันนี้สามารถเปิดให้เพื่อนทุกคนที่เป็นเพื่อนกับเราใน Roblox สามารถเข้ามาได้ โดยถ้าต่อให้เพื่อนแบบว่า เออไม่ใช่เพื่อนสิแม้ต่อให้เรานั้นจะเปิดตรงนี้ก็ตามแต่เพื่อนก็สามารถที่จะตามเข้ามาได้ ซึ่งอันนี้ผมปิดอยู่นะครับผม ส่วนอันที่สามนี้ก็คือเป็นรายชื่อของเพื่อนโดยเฉพาะก็คือ ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเอาเพื่อนแค่คนนี้เข้านะไม่ได้อยากเอาเพื่อนทั้งหมดเข้าก็แค่เอาชื่อมาแล้วก็พิมพ์ใส่ครับ ซึ่งพอพิมพ์ใส่ปั๊บกด add ซึ่งเดี๋ยวผมเอาสักคนหนึ่งแล้วกันมาปึ๊บนี่ นี่ครับพอมันก็จะขึ้นแบบนี้ปุ๊บ พอ พอเราได้เพื่อนปั๊บเรากด add เข้าไป ซึ่ง มันเพื่อนคนนี้นั้นจะสามารถเข้าเข้ามาได้เข้ามา map ส่วนตัวของเราได้เลย โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องทำอะไรแค่เข้า map แล้วเพื่อนคนนี้ก็สามารถตามเข้ามาได้ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากกว่านั้น ก็คือการสร้างลิงก์ครับผมซึ่ง วิธีการสร้างลิงก์มาที่ตรงนี้ครับแล้วกดคลิกปุ๊บ เรียบร้อยครับ สร้างลิงก์เรียบร้อย จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็จะตาม ตามลิงก์มาแล้วก็สามารถเข้ามาเล่นกับเราได้ ซึ่งก็นี่นี่แหละครับในการสร้าง เซิร์ฟส่วนตัวของเราซึ่งเราจะกลับไปที่เซิร์ฟแบบ ทั่ว เรียกว่าทั่วไปครับ นี่ครับ พอเราสร้างเสร็จ มันจะขึ้นแบบนี้โดดๆแล้วจากนั้นเราก็ทำการจอยเข้าไปใน ใน map ส่วนตัวของเรา แล้วก็สามารถทำอะไรได้เลย ซึ่ง นี่แหละครับก็คือการสร้าง เซิร์ฟส่วนตัว มาส่วนอีกสอง map ที่ผมเข้าล่ะมันต่างกันยังไง จริงๆ Anime Fighting Simulator นั้นก็ไม่ได้ต่างจาก map เมื่อกี้นะครับผม แต่ต่างกันตรงที่ว่าต้องเสียตังค์ ก็คือเสีย Robux ในการในการสร้างครับซึ่ง ไม่ใช่ทุก map ที่จะฟรีนะครับผม ต้องต้องเข้าไปดูด้วยว่า map ไหนบ้างที่ฟรีและไม่ฟรี หากท่านผู้ชมนั้นอยากจะสร้างเซิร์ฟส่วนตัว ส่วน Black Hawk ล่ะว่าไง Black Hawk นี่ก็คือเป็น map ที่ไม่ไม่ได้รับการ support เป็น map ส่วนตัวนะครับผม ถามว่าทำไมล่ะ ให้คิดง่ายๆครับคือหน้าเข้าเกม หน้าหน้าล็อบบี้นั้น มันคือ map แบบส่วนตัวอยู่แล้วให้คิดแบบนั้นครับ มันเป็นเหมือน map ส่วนตัวอยู่แล้ว โดย Open World ก็คือเป็นการดึงทุกคนเข้าสู่ map ใหญ่ map หนึ่ง แค่นั้นแหละครับเพราะงั้น map พวกแนว Shooting เอฟ พี เอส อย่างนี้ก็คือส่วนใหญ่จะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกันไม่ใช่ทั้งหมดหรืออาจจะส่วนน้อยอันนี้ผมไม่มั่นใจ ก็คือ มันจะไม่สามารถสร้างเป็น map ส่วนตัวได้ ซึ่งก็ก็จะราวๆนี้แหละครับในการสร้างเซิร์ฟส่วนตัวของเรา ซึ่งหากมีข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถที่จะถามลงมาได้ใต้คลิปนี้นะครับผม ซึ่งผมก็จะเข้าไปอ่าน นะครับผม แล้วก็มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรและทำอะไรในเกมนั้นจะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมาเพื่อนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ